สติก็คือรู้ระลึกรู้ นะกายคตาคือกาย นะรู้รู้เรื่องของกายกำหนดรู้กายทั้งปวง เรียกว่ากายคตาสติอย่างเช่น นะรู้การเคลื่อนไหว นะ ก็เป็นกายคตาสติ รู้ลมหายใจก็เป็น คือระลึกระลึกรู้อยู่ในกาย อันเป็นธาตุสี่ดินน้ำไฟลมนั่นเรียกว่ากายคตาสติ มีสติกำหนดรู้ ลมหายใจเข้าหายใจออกอยู่นั่นเรียกว่ากายคตาสติ จึงเป็นหนึ่งในอานาปานสติ อานาปานสตินั้นจึงเป็นสติปัฏฐานสี่ไง ฮะ กายในกายเห็นไหมรู้กายทั้งปวงรู้เวทนาทั้งปวง นะ รู้ทุกอย่างนะที่เป็นสติปัฏฐานสี่ท่านนึงบอกว่าอานาปานสติเนี่ยจึงเป็นสติปัฏฐานสี่ในนั้น นะ กายคตาสติคือมีสติกำหนดรู้ ลมเข้าลมออก ก็ไม่ผิด นะ มีสติรู้เรื่องของกาย นั่นแหละสภาวะของกายกายร้อนกายหนาว กายเบากายหนัก นี่เป็นกายคตาสติทั้งหมดนะ เห็นอยู่งั้นนะ ไม่ผิด นะมีสติรู้กายนั่นแหละสรุปแล้ว